มาแล้วนะครับ ตรวจรอบสองนะครับ นี่อาทิตย์หนึ่งเราไม่ได้เจอกันแล้ว <laughs> หน้าตาแต่ละคน
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า
ตอนนี้ก็ จะตรวจรอบสองนะครับไม่รู้จะโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ ครบเจ็ดวันแล้วนะฮะมีความพูดปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไม่เป็นนะครับแต่ในใจลึกๆก็รู้ตัวเองอยู่ว่าไม่แน่อาจจะเป็นนะครับ <laughs> คิดว่าไงครับ
ผ่านครับ ผ่าน
คิดว่าไง ตอนนี้คุณหมอกำลังเตรียมใส่ชุดอวกาศนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการตรวจ ตอนนี้เด็กเริ่มมีกังวลนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ดูสีหน้าคุณสุทธิพงษ์ทองกุญชรครับตอนนี้เราลองมาสัมภาษณ์คุณสุทธิพงษ์กันนะเป็นไงบ้างครับตอนนี้
สบายครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
ปกติปกติ ตื่นเต้นเนี่ย
แล้วถ้าเป็นขึ้นมาครับ <laughs> วันนี้ลึกกว่าวันนั้นอีก วันนี้ลึกกว่าวันนั้นอีก แสบตาเลยครับเมื่อกี้ผมโดนคนแรกเลยครับอันนี้คือคนที่สองนะครับ เทวันนานะ สำลักครับสำลักมีสำลักด้วยฮะ น้ำตาไหลครับ ครับ ไปนะครับ ดูไม่กลัว ไหนบอกไม่กลัวไง
บอกบอกคุณหมอหนูไม่กลัว
ไม่กลัวไง
จะโดนไปแล้วร้องเลย
เราก็ไปซื้อโอริโอได้แล้ว
ต่อไปก็รอรอฟังผลนะฮะเป็นไงบ้าง เป็นไงครั้งนี้แย่ลึกกว่าแย่แรงกว่าฮะ
โอ้โหถึงนี่เลย
โอ้โห
ย่อมเบ้าตานี่หนู
รอบที่แล้วหมอผู้หญิงด้วย
เออ
รอบนี้หมอนะไงแบบกลัวกลัวไม่ถึงกลิ่นไง
<laughs> ก็ไม่ถึง
กลัวไม่ถึงเชื้อไง
กลัวไม่ถึงเชื้อโอ้โหเล่นซะจนน้ำหูน้ำตา
เลยแย่ลึกเลย วันนี้หมอผู้ชายไง รอบที่แล้วหมอผู้หญิงก็แย่เบาหน่อย
เนี่ยมันร้องเลย
เขาถนัดแย่อยู่แล้วไง
อ๋อ
ผู้หญิงเขาไม่ค่อยแย่ไม่เคยเห็น
อ๋อหมอนะถนัดแย่
ใช่
อ๋อชอบแย่
<laughs>
หมอบอกผลเป็นลบนะครับ ตรวจรอบสอง
กักตัวให้ครบสิบสี่วัน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอนาจะเป็นคนไปจัดการเรื่องว่า พอกักตัวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีใบไปให้ ค่ะเรียบร้อยค่ะ กลับได้เนาะค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วย บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะฮะ ตอนนี้ผลเป็นลบหมดนะ ทุกคนหน้าตาก็จะยิ้มแย้มอย่างนี้นะครับ แย่สนุกไหมกลัวหมอไหม ไอ้ไอ้ไม่กลัวหมอนะครับ
กลัวไหมไม่กลัว
ไอ้ไม่ได้กลัวหมอนะครับ
สองปอนด์ไอ้โควิดเนี่ยมึงจะหายได้ยัง ชีวิตกูไม่เหลืออะไรให้ทำหรือต้องเปิด TikTok ขึ้นมาร่ายรำมึงรู้บ้างไหมกูจะเป็นบ้าตายห่า โอ้ อยากไปเที่ยวแล้วก็อยากเจอเพื่อน
นี่นะเก็บของไปกักตัวต่อกับลูกอีกเจ็ดวันนะครับ พัดลมไอเย็นนะฮะที่ทำให้ครอบครัวนี้มีความสุขนะฮะในการกักตัวอยู่ที่นี่เจ็ดวันนะฮะและตรวจไม่พบเชื้อนะฮะเลยขออนุญาตคุณหมอนะฮะไปกักตัวต่อกับลูก ลูกๆและหลานที่บ้านนะครับ มีความคิดถึงหลานนะครับ ตามภาษานะฮะ สองคนตายายนะครับ ดูถึงความลำบากลำบนครับนะฮะอยู่เจ็ดวันนะฮะของเต็มคันรถเลยฮะ ต้องขอบคุณนะฮะอบตวิเชียรสมน้อยนะฮะที่ดูแลเราอย่างดี ตลอดการเดินทางนะฮะ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเชียวขอบคุณครับ นี่นะครับ ได้มากักตัวอยู่กับลูกชายสุดที่รักแล้วนะครับ
โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ อ่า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 เบื่อเบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อเบื่อโอ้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 